ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่โก้ที่ช่อง Koko Family เช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่โก้จะพาทุกคนไปพอกหน้า ใครที่ชอบการพอกหน้าด้วยสูตรธรรมชาติ เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนค่ะกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ช่องของแม่โก้นั้นมีสูตรการพอกหน้าอีกหลายคลิปเลยค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบก็ลองไปเลื่อนชมกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเรานั้นขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ลดฝ้ากระจุดด่างดำจากรอยสิวด้วย เดี๋ยวลองไปชมภายในคลิปกันว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะใช้น้ำมะเขือเทศนะคะ ในคลิปแม่โก้จะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศดอยคำค่ะ ใครมีแบบสดก็ใช้แบบสดได้นะคะ มะเขือเทศจะช่วยทำให้รูขุมขนที่กว้างนั้นกระชับเล็กลง และยังช่วยลดเลือนความมันบนใบหน้า กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันมะพร้าวก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่มไม่แห้งกร้าน ผิวหน้าจะละเอียดแล้วก็เนียนยิ่งขึ้น ที่สำคัญจะช่วยเรื่องลดเลือนรอยด่างดำจากสิวด้วยนะคะ คนให้เข้ากัน น้ำมันมะพร้าวเราจะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะ คนแบบในคลิปเลยนะคะ สำหรับตัวสุดท้ายที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้เนี่ยเขาก็จะช่วยลดอาการอักเสบต่างๆ บำรุงผิวให้ชุ่มชื่นนะคะ สำหรับตัวที่แม่ก็ใช้ตัวนี้เขาก็จะมีส่วนผสมจากใบบัวบก แล้วก็มีสารสกัดจากแตงกวาด้วย ซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น เจลว่านหางจระเข้เราจะใช้ประมาณ2ช้อนชา จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้ง3อย่างเนี่ยให้เข้ากันนะคะทุกคน ก็จะได้ตามแบบในคลิปเลย แล้วเราก็จะนำมาทาลงบนใบหน้าค่ะ ก่อนที่จะทาให้ทุกคนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อน แล้วก็ทาลงใบหน้าได้เลย หรือว่า จะใช้แผ่นมาร์กเหมือนแม่โก้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แผ่นมาร์กก็หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ นี่แม่โก้ก็จะใช้แผ่นมาร์ก แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีแผ่นมาร์กก็ใช้เป็นสำลีค่ะ จุ่มลงไปในส่วนผสมที่เราทำไว้นะคะ แบบนี้ เราก็นำมาพอกให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ มามาร์กทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ พอครบเวลานะคะ ก็ให้ทุกคนใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ที่เราใช้อยู่ล้างออกจนสะอาดเลยค่ะ สูตรธรรมชาตินะคะ แนะนำให้ทุกคนทำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งค่ะ ก็จะเห็นผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกเลยค่ะว่าจุดด่างดำต่างๆเนี่ยมาลดเลือนลง ผิวก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูเนาะ
ค่ะสูตรนี้เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบก็ลองไปทำตามกันดู ส่วนผสมมีไม่มากนะคะ เพียงแค่3อย่างเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญเนี่ยมะเขือเทศก็มีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะช่วยให้ผิวของเรานั้นขาวกระจ่างใส รวมไปถึงถ้าเกิดว่าเรารับประทานมะเขือเทศนะคะ ก็จะเป็นการดูแลผิวจากภายในสู่ภายนอกด้วย ควบคู่กันไปเลยนะคะ ชมแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่โก้ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่อง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ